456 SEO สวัสดีครับ วันนี้นะครับเอาใจเพื่อนๆที่แปลภาษาอังกฤษอยู่บ่อยๆนะครับ เรามี App dictionary ชื่อดังนะครับ มารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันครับ แอปนี้นะครับเป็นของโซเชียลยักษ์ใหญ่ LINE นะครับ ซึ่งทำแอปแปลภาษาออกมาได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ พจนานุกรมที่นำมาใช้ในตัวแอปนี้ค่อนข้างมีความน่าเชื่อถือสูงนะครับ นี่นะครับจะเห็นได้ว่ามาจาก Oxford University Press และ CS นะครับ ถือว่าเป็น dictionary ที่มีความน่าเชื่อถืออันดับต้นๆทีเดียวครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาภายในแอปกันดีกว่าครับ นี่นะครับ นอกจากเป็นตัวแปลภาษาทั่วไปได้แล้วนะครับ ยังมีส่วนช่วยของการฝึกฝนภาษาอังกฤษนะครับ ในส่วนของภาษาอังกฤษวันละคำนี้นะครับ จะเป็นการแจ้งเตือนนะครับ เกี่ยวกับคำศัพท์ประโยคภาษาอังกฤษในแต่ละวันนะครับ ซึ่งจะขึ้นที่taskbar บริเวณนี้นะครับ แต่ว่าตัวนี้ยังไม่ได้เปิดนะครับ
We should go to the vet.
จะเห็นได้ว่ามีเสียงตัวอย่างด้วยนะครับ
We should go to the vet.
We should go to the vet จะมีทั้งเสียงทั้งคำศัพท์ภาษาอังกฤษและคำแปลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูส่วนต่างๆกันดีกว่าครับ นี่นะครับ เมื่อใช้ครั้งแรกนะครับ จะมีการสอนส่วนต่างๆนะครับทำให้เพื่อนๆสามารถเข้าใจการทำงานของตัวแอปได้ค่อนข้างง่ายครับ นี่นะครับ นอกจากแปลภาษาแล้วข้อดีของมันคือส่วนช่วยในการฝึกฝนภาษาอังกฤษให้กับผู้ใช้นะครับ ตัวนี้จะเป็นการเปลี่ยนการแปลนะครับ ให้เราทำการท่องจำแล้วมาลองทดสอบดูนะครับ ลองออกเสียงตามนะครับ
Peaceful. Terribly.
Terribly จะสังเกตได้ว่ามีเป็นทับศัพท์ภาษาไทยนะครับ เพื่อฝึกออกเสียงให้ง่ายขึ้นนะครับ นี่นะครับ จะมีการแปลคำศัพท์แบบเรียลไทม์เลยนะครับ นี่นะครับ ถ้าภายในแอปไม่มีนะครับ ตัวเครื่องจะทำการค้นหาแบบออนไลน์ให้เราด้วยได้ด้วยนะครับ แต่ว่าข้อเสียของตัวแอปนะครับ จะอยู่ในส่วนของการแปลเป็นประโยคนะครับ ที่ค่อนข้างเรียกได้ว่าไม่เสถียรเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเป็นคำศัพท์ทีละคำนะครับ สามารถแปลได้ดีทีเดียวครับ สำหรับนักศึกษานักเรียนหรือว่าใครที่ต้องการฝึกฝนภาษาอังกฤษนะครับ Line Dictionary นะครับ เป็นแอปดีๆที่เพื่อนๆควรโหลดไว้ติดเครื่องอย่างยิ่งเลยครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ เราคงต้องขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ ถ้าเพื่อนๆต้องการติดตามการ Review App ต่างๆนะครับ สามารถกด Subscribe เพื่อรับชมคลิปใหม่ของพวกเราได้นะครับ สำหรับวันนี้ 456 SEO Channel ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ